สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ที่นี้เราอยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่ สอง กรกฎาคม สูตรเหมือนเดิมนะครับ เด่นบนล่างสองตัวบนล่าง สามตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง ที่ผ่านมานะครับบนออกหกเจ็ดสามล่างห้าหก สูตรที่ให้ไว้เข้ามาก็จะมีเด่นบนห้ามเข้าเลขหก เด่นบนล่างเข้าเลขสาม สองตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรองนะครับห้า ตัวนี้นะครับได้เด่นของงวดก่อน เด่นบนเข้าเลขหกนะครับเลขหกเข้ามาเป็นหลักร้อย เด่นบนล่างเข้าเลขสาม เลขสามมาหลัก หน่วยบน สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ เลขสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรอง ชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ห้าหก เข้ามาเป็นชุดรองนะครับตัวเลขสีขาว ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติวันที่ สอง กรกฎาคมกันเลยครับ
คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะให้น้อยชุดนะครับ ในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ
สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบน เก้า สอง สี่ เด่นล่าง สาม สี่ เจ็ด เด่นบนล่าง หก เจ็ด ศูนย์ เด่นบนนะครับเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน จะใช้เลขสี่นะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบนเด่นล่างเป็นสูตรใหม่นะครับใช้เลขเจ็ดนะครับจัดชุดวัดใจของ สองตัวล่าง เด่นบนล่าง หก เจ็ด ศูนย์ เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ จากสูตรนี้ก็จะเป็นสองตัวล่างนะครับที่เข้ามา เสียดายนะครับมาแค่ชุดรองนะครับเด่นล่างไม่เข้านะครับ คำนวณมานะครับได้สาม สี่ หก เจ็ด แปด สอง นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับสองตัวบน สอง สี่ สาม สี่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สอง เก้า แล้วก็สี่ เก้า คันเบิ้ลนะครับเก้า เก้า สอง สอง สี่ สี่ ต่อกันที่สองตัวล่าง ชุดวัดใจนะครับสองตัวล่าง สอง เจ็ด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด กันเบิ้ลนะครับสาม สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบนสูตรใหม่นะครับ นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินจะเป็นสามตัว ไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด หนึ่งเจ็ดแปด สองสี่เจ็ด สองสี่แปด สองเจ็ดแปด แล้วก็สี่เจ็ดแปด สิบชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ สองกรกฎาคม พอไปสู่จากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ
ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ มีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับ ตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับ แล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ